สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการหนี้แผ่นดินค่ะวันนี้อย่างที่เราสัญญากันไว้นะคะเรามีโครงการดีๆจาก True มาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะเป็นโครงการ True ทำดีให้พ่อดูเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตอนที่2นะคะคราวที่แล้วเนี่ยเราได้ตัวแทนจากภาครัฐมาคุยกันแล้ววันนี้เนี่ยเรามีน้องๆ AF กับทางผู้บริหารของทาง True Fantasia มาพูดคุยกันถึงรายละเอียดของโครงการนะคะก่อนอื่นเลยต้องขอต้อนรับนะคะคุณอาจกิจสุนทรวัฒน์ค่ะกรรมการผู้จัดการ True Fantasia ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณอาจกิจค่ะก่อนอื่นต้องขอรบกวนว่าโครงการทำดีให้พ่อดูเนี่ยปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
เป็นปีที่3นะครับ
ค่ะ
แต่หน้าในโครงการแรกเนี่ยทำอยู่ครับเกี่ยวกันในปีที่1ปีที่2นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นทำดีพ่อดูเมื่อประมาณเป็น 12 วี 12 ความดี
ค่ะ
นะครับก็เป็น AF รุ่น 1-3 เมื่อประมาณ2ปีที่แล้วครับ
ค่ะท่านผู้ชมคงจะจำกันได้ที่เห็นชัดๆเลยก็คือนิ้วก้อยชูนิ้วก้อยทำดีให้พ่อดูแล้วก็เข้าไปในตู้แล้วก็พูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชมบางท่านอาจจะเคยเข้าไปทำด้วยซ้ำค่ะแล้วปีนี้เนี่ยคอนเซปต์เราคืออะไรคะ
ใช่ครับ ครับ จริงๆก็เป็นการทำความดีให้พ่อหรือพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะครับในหลวงของพวกเราทุกคน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าปีนี้เรา ต้องบอกเป็นภารกิจที่ท้าทายนะครับ เราพยายามจะดึงคอนเซปต์หรือว่าดึงแนวคิดของ เศรษฐกิจพอเพียงหรือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่ง
ค่ะ
สำหรับคนเมืองนะครับผมคิดว่าได้ยินมานานแต่
ค่ะ
อาจจะยังไม่มีความเข้าใจหรือมองไม่เห็นภาพที่เป็นรูปธรรมสำหรับชีวิตคนเมือง
ค่ะ
ซึ่งพวกเราคิดว่า ตรงนี้อยากจะให้น้องๆAF ทุกคนที่ได้มีโอกาสไปเนี่ยได้ไปเรียนรู้แล้วก็ถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ผ่าน
ค่ะ
สายตา
ค่ะ
เสียงที่ได้ยินและความรู้สึกประสบการณ์ที่ได้ไป
ค่ะ
นะครับผ่านมาในรายการตอนนี้
ค่ะ ค่ะจะถามคุณอากิตนิดนึงว่าปีนี้เนี่ยคือเราเหมือนจะกับจัดค่ายให้น้องๆ AF เหมือนอย่างนั้นปะคะส่งน้องไปน้องไปไหนกันบ้างคะเนี่ย
ค่ายไหมคล้ายๆนะครับ
ค่ะ
เหมือนเป็น ค่ายที่ไปเรียนรู้
ค่ะ
เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ชุดแรกก็คือ F4 นะครับ
ค่ะ
เมื่อตอนประมาณปลายเดือนกรกฎาคมเราไปที่ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับของ โครงการอนุรักษ์ต้นน้ำพัดโตะ
ค่ะ
นะครับจังหวัดชุมพร
อืม
ไกลมากเลยนะครับประมาณสัก 600-700 กิโล
ค่ะ น้องๆไปกี่วัน ไปอยู่กันกี่วันคะ
ก็4วันเต็ม3คืน4 วัน
อันนี้นี่พอจะพูดได้ว่าเหมือนค่ายอาสาที่น้องๆมหาวิทยาลัยเขาไปทำกันหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับ
อืม
อันนี้ที่แตกต่างกันมากเลยนะครับก็คือปกติเราให้อาสาเราตั้งใจแล้วว่าเราไป สร้างอะไร
อืม
นะฮะหรือไป
ไปมอบให้กับชุมชน
ทำกิจกรรมอะไรชัดใช่ นะครับอันนี้จริงๆเราไปรับจากเขานะ
อืม
เราไปรับความเข้าใจที่จริงๆชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ที่เขาทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงที่นั่นเขาเข้าใจแล้วแล้วเขาทำได้ละ
อืม ค่ะ อืม
เราไปเรียนจากเขา นะครับ
คือที่ชุมชนเน่ยเป็นอาจารย์ให้เรา
ใช่
ให้น้องๆ AF ไปเรียนรู้
ผมว่าไม่ใช่แค่ความรู้ครับแต่เป็นความรู้สึก ที่ผมคิดว่าเป็นความเข้าใจที่เข้าไปอยู่ในใจละของคนที่อยู่ในชุมชนพอเพียงว่าเขา เข้าใจระบบเศรษฐกิจหรือวิธีคิดของเศรษฐกิจพอเพียงยังไงแล้วก็
ค่ะ
เขาได้สอนผมว่าเขาอาจจะต้องโดยไม่รู้ตัวนะครับสอนให้น้องๆเข้าใจว่า
ค่ะ
พึ่งตัวเองกับรู้จักแบ่งปันเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะแล้วตอนแรกที่คุณอาจกิจคิดโปรแกรมนี้ขึ้นโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเนี่ยคิดไหมคะว่าแล้วน้องๆที่เป็นพูดง่ายๆว่าเป็นเด็กเมืองเลยอ่ะเขาจะไปตรงนั้นเขาจะรับได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ คือจริงๆมีสองมุมนะครับพอเราพูดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
ค่ะ
คำว่าพอเพียงสำหรับคนเมืองบางทียังรู้สึก เหมือนไกลตัว
เรายังมองภาพไม่ชัด
เพราะชีวิตที่เราอยู่กันทุกวันนี้มันก็ เหมือนอะไรนะครับ แข่งขัน
อืม
ดิ้นรนในสังคมในระบบเศรษฐกิจนี้ก็เหนื่อยทุกวันนะครับเครียดเป็นปัญหาคนเมืองทั่วไปคือเครียด
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงมันต่างกันสิ้นเชิงอันนี้เราก็จะนึกในใจเหมือนกันว่าเขาจะ แต่เขาน่าจะซึมซับได้นะฮะก็อันที่สองคือมุมของเรื่อง
อืม
เกษตรอินทรีย์หรือเรื่องการ อะไรนะครับเป็น Green Concept นะครับที่ทำอะไรโดยไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้
ค่ะ
อะไรนะครับปุ๋ยไม่ใช้ยาฆ่าแมลง
อืม ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้ว ในทางกลับกันมันก็จะช่วยรักษาสภาวะสมดุลของธรรมชาติแก้ปัญหาเรื่องโลกร้อนทุกวันนี้ได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆเรื่องนี้ทุกประเทศใหญ่ๆใน ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือในยุโรปเนี่ยตอนนี้เขาไปไกลมาก
ค่ะ
อย่างญี่ปุ่นนี่ก็ได้ข่าวว่าพวกผู้นำ ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เขายังต้องหาสตางค์กันเองไปดูงาน
อืม
แล้วก็เอา concept ใหม่ๆมาใช้เพราะว่าญี่ปุ่นเกษตรกรรมเขาเป็นอาชีพอนุรักษ์
อืม
เมืองไทยเป็นอาชีพหลัก
ค่ะ
นะครับที่นู่นเขามีประมาณ 5% คนไทยประมาณ 6-70% นะครับแต่ว่าเขาตื่นตัวแล้วก็ก้าวหน้าในเรื่องนี้มากไม่ใช่เทคโนโลยีแต่เป็นแนวคิด
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียวพอนี้เราดูแล้วก็จะนึกว่าอ๋อเทคโนโลยีใหม่ จริงไม่ใช่มันเป็นแนวคิดใหม่ซึ่ง มันทำให้โลกกับคนที่อยู่กับโลกมันกลับมามีชีวิตสมดุลกันเหมือนเดิม
ค่ะ
พอมีสองมุมนี้เรื่องสมดุลกับธรรมชาติเนี่ยผมคิดว่าน้องๆ AF เขา เข้าใจ เราก็เลยคิดว่าลองดูนะ
ค่ะ
ลองดูว่า เป็นไปได้ไหมนะครับเราก็มีความรู้สึกว่าถ้าทำออกมาแล้วสำเร็จก็น่าจะออกมาดี
ค่ะ
ต้องขออนุญาตทั้งขอบคุณนะครับ บุคคลสองท่านที่ให้กำลังใจทำคือคนแรกคุณบอยกฤษยพงศ์
ค่ะ ค่ะ
คุณบอยเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่า believe เรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
100% เป็นคนที่แบบว่าให้กำลังใจพี่ทำเถอะ ครับผมว่าโลกต้องการอันนี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็คุณสุรชัยซึ่ง believe เรื่องแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เรื่อง
ค่ะ
ecology ที่สมดุลของโลกแล้วก็ผมคิดว่าเป็นมันไม่ใช่แค่เทรนด์มันเป็นเรื่องที่ผมว่าคนยุคนี้ต้องทำ
ค่ะ เราควรจะหันมาให้ความสนใจ
ครับ
ค่ะแล้วเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วว่าAF4 ไปทางชุมพรแล้ว AF5 ไปที่ไหนกันมาคะ
ใกล้ๆเองครับที่สุพรรณบุรี
อืม อืม
เป็นโรงเรียนชาวนา
อ
ฟังแล้วงงเลยพาน้องๆไปเป็นชาวนาเป็นจริงๆครับแล้วก็ได้ไปเรียนโรงเรียนชาวนาแล้วก็ได้เข้าใจวิธีการทำนาแบบเกษตรอินทรีย์
ืม ค่ะ
100% คือไม่มี ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีและไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลย
ค่ะ